นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ รายการวิทยาศาสตร์กับรักกี้นะครับ ช่วงนี้คือเรามาหาอะไรทำนะครับ เพราะว่า ไม่อยากโดนแบนเกมนะครับ เกม เหลือไม่เยอะแล้ว นี่ภาชนะที่เราจะใช้แบบใส่สารของเรานะครับจะถามว่าสารอะไรนะครับ ไม่บอกครับล้อเล่นครับล้อเล่นครับเลย <coughs> สารของเราเนี่ยก็คือเราจะเอาสารที่แบบเป็นของเหลวนะครับเช่นน้ำยาสระผมน้ำยาล้างรถอาจจะไม่ใช่แค่ของเหลวก็ได้อาจจะมีแบบเป็นผงของแข็งบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็ตามนั้นครับเออ แต่ไม่ต้องไปสนใจเรื่องไมค์ครับขโมยของน้องมา มาครับเราไปกันเลย อย่างแรกที่ผมจะใส่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมานะครับ อ่ะนี่ครับ มันคือสเปรย์ ปรับอากาศรสส้ม อะไรเนี่ย <coughs> ต่อมานะครับ เป็นของยาอันนี้นะครับ เป็นยาที่ <coughs> แม่ซื้อมาให้ผมนะครับ มาทาเอาให้แผลเป็นหายนะครับ แต่ผมจะเอามาเล่น เดี๋ยวผมหากล่องที่มันแกะก่อน เดี๋ยวผมโดนกระทืบ นี่เลยครับ อันนี้น่าจะมีอยู่นะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เอาล่ะนี่ แบบนี้เลยครับ บอกสิ เฮ้ย ผมว่าขวดหมดแน่เลย โอเค ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็ได้ ดูครับ เดี๋ยวเขียวเลยพี่น้อง โอเค ผมกลับมาพร้อมกับยาอะไรก็ไม่รู้ ดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไรนะ โอเคนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่สามารถหันกล้องให้เห็นเสื้อผ้าได้นะครับ แต่มันมีของปรุงเยอะเลยบ้าง บอกไว้ก่อน แป้งโยคี แต่ผมว่าไม่ใช่หรอก ใส่ไปเลยครับ ว้าว ต่อมาเป็น ไม่ต้องอ่านหรอก เหมือนจะเป็นที่ทาตรงจักรแลนะครับ อันนี้ดูเหมือนมันจะเป็นน้ำมันอะไรสักอย่างนะ เอาเป็นว่าคือผมผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะเพราะมันอันตรายนะครับ ผมผมผมจะไม่ใส่นะครับ ใช่ใช่เราเราเราจะไม่ใส่นะครับ อ๋อแล้วก็มันมีแอลกอฮอล์นะครับ แต่ผมไม่ใส่ครับเดี๋ยวบ้านระเบิด เอาละเดี๋ยวสิโอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง จุดสุดยอด คือห้องครัว แต่มีแค่นี้ เจอแล้วหนึ่ง น้ำอบไทยอย่างดี ดูซิว่าอบอันนี้ได้หรือเปล่า โอเคเปิดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรามี น้ำมันเครื่องน้ำมันพืช ขี้เกียจเรียกยังไงครับ Yes sir นะครับเป็นน้ำมัน หยกนะครับกับสไลด์ ต่อมานะครับเป็น เขียวฝาซ้อนนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ รสดี ผงชูรส เอาละครับ ไตหนึ่งถุง ไม่ใช่ไตหนึ่งถุงสิโรคไตหนึ่งถุง เอาล่ะผมคิดว่ามันน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะ ไปต่อที่ต่อไปโอเคครับนี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ ผงซักฟอก โอเคเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับซึ่งมันเป็นน้ำยา ปรับผ้านุ่มนะครับ หรือเปล่าวะ ใช่แหละ ผงซักฟอกที่หมดไปแล้ว ผมว่ามันต้องมีอีก ก็น่าจะได้ไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบนบ้านนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนผสมอีกนิดหน่อยนะครับ Very fresh เอาซะแรงเชียวน้ำไม่กระจายออกมาด้วยคือติดยูเรเนียมตายไหมเนี่ย <coughs> อ่านะครับ ตอนนี้ก็ ต้องนี้ครับ หยิบไม้ก่อน อ่ะ ครับ ตอนนี้ก็กลับ กลับมาอยู่ตรงหน้าโต๊ะคอมนะครับ พร้อม เอ่อขน ไม่ใช่ขนนะครับ คน ส่วนผสมของเราให้มันกลายเป็นยูเรเนียมนะครับ ไป ไม่ไม่มันจะดูอันตรายนิดนึงนะครับผมขี้เกียจหา ดูสิทุกคน มันเหมือนอ้วกเด็กทารกสักคนนึงเลย ดู มันเหมือนอ้วกเด็กทารกสักคนเลย เดี๋ยวผมให้ดู มาดูนะ นี่นี่ โอ้โหนะ เหมือนอ้วกเด็กทารกเลย อย่างต่อมาที่เราจะพิสูจน์นะครับ คือกลิ่น สิบเต็มสิบนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เสียเวลาเสียเซลล์สมองมานั่งดูนะครับ ก็ รอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ เจอกัน